กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามกันต่อค่ะกับจุดตายบ้านในฝันนั่นเอง
อืม
ช่วงนี้เริ่มกันเลยดีไหมว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีจุดไหนอีกบางคนบอกว่าผ่านไป2จุดฉันโดน2จุดแล้วจ้า
โดนสองจุดเลยนะฮะ
โดน 2จุดเนี่ยฮะ
งั้นมาโดนจุดต่อไปกันดีกว่าน้องมิน
ค่ะ อ่ะไปดูจุดต่อไปกันค่ะ
ผมว่าปัญหานี้น้องมินน่าจะโดนเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอ
Condensing unit ต้องคิดตั้งแต่ก่อสร้างเลยโอ้ยของจองอีกแล้ว condensing unit ต้องคิดตั้งแต่ก่อนก่อสร้าง
อืม อื ม อ่า
condensing unit คืออะไรตะกี้น้องมีนยังถามผมอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
condensing unit
คือปกติมันจะเคยได้ยินแต่ถ้าแบบเกี่ยวกับพวกเครื่องปรับอากาศแอร์ก็เคยได้ยินแต่แบบเออคอมเพรสเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
อันเดียวกันอืม
ตัวอันเดียวกันแต่จริงๆแล้วไอ้คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันเป็นแค่ตัวองค์ประกอบอันนึงเป็นอุปกรณ์อันนึงที่อยู่ในตัว
อืม
condensing unit ท่านผู้ชมฮะอธิบายท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะฮะว่าไอ้ตัวระบบแอร์แบบ
อืม ค่ะ
split type หรือระบบแอร์แบบแยกส่วนที่เราใช้กันตามบ้านเราทั่วไปในปัจจุบันนิยมกันมากเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันราคาไม่แพงเปิดปิดแยกเปิดปิดได้คือติดห้องนี้มันไม่ต้องเปิดพร้อมกันได้นะครับห้องนี้เปิดห้องนี้ปิดไม่เป็นไรประหยัดไฟนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำนะครับเสียงเงียบนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีวิธีการทำงานนะครับซึ่งแตกต่างจากพวกแอร์ระบบใหญ่ๆอยู่พอสมควร
อืม
Condensing Unit จะมีองค์ประกอบหลักๆของมันอยู่2ส่วนซึ่งบางทีเราอาจจะ
ค่ะ
เรียกชื่อมันไม่ถูกต้องหรืออาจจะไม่รู้จักแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องของเรา
อืม ค่ะ
ที่เราจะเห็นกันอยู่ทั่วไปเรียกว่า fan coil unit หรือว่าเครื่องเป่าลมเย็นก็คือไอตัวที่เป็นตัวแอร์นะฮะต
อืม ที่มันเปิดแล้วมันเป่าลมออกมาให้เราเนี่ย
ัวแอร์นี้แหละ ใช่ ที่เราเรียกว่าไอตัวแอร์เนี่ยตัวแอร์เนี่ยอันนี้เรียกว่า
ค่ะ
fan coil unit
ค่ะ
อันนี้เป็นภาษาเทคนิคไม่ใช่
อืม
fan coil ในช่วงวันวาเลนไทน์อะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋อแฟนคอย
fan coil unit นะฮะอันนี้เป็นส่วนที่จะให้ลมเย็นเป่าลมเย็นออกมาแล้วก็จะมีไม่ได้มีอุปกรณ์ในการที่จะระบายความร้อนอะไรทั้งสิ้นคือมีหน้าที่ในการหมุนเวียนน้ำยาแล้วก็เป่าลมเย็นมาสู่ภายในพื้นที่ที่เราต้องการเป็นหลัก
ค่ะ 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 อ่า ค่ะแต่ว่าตัวในบ้านเนี่ยมันเป่าลมเย็นมาให้เรามันก็ต้องมีมอเตอร์ในการทำงานแล้วก็ระบายความร้อนออกไปด้วย
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับแล้วการที่จะเชื่อมต่อตรงนั้นมันก็จะมีท่อน้ำยาไหลเข้าไปต่างๆนี้ติดต่อกันไปก็แล้วแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปไล่ดูนะว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไอ้ท่อน้ำยาเนี่ยมันเดินต่อไปถึงไหนแล้วมันก็จะมาโผล่ที่ตัว condensing unit ที่ผมพูดถึงตรงนี้ซึ่งหลายคนก็มักจะเรียกรวมๆกันไปว่า
ค่ะ
compressor
เหมือนที่หนูเรียกนั่นเอง
เหมือนที่น้องมีนเรียกนะฮะแต่จริงๆแล้ว compressor เป็นแค่ส่วนประกอบอันนึงที่อยู่ในตัว
ค่ะ อืม
condensing unit
ค่ะ
compressor มีหน้าที่ในการที่อัดน้ำยา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คงไม่อธิบายในรายละเอียดนะครับในการอัดน้ำยาทำความเย็นตรงนี้ให้มันเกิดวงจรการทำความเย็นที่ครบถ้วนสมบูรณ์และมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นเพราะนั้นหน้าที่หลักๆของมันนะฮะ
ค่ะ อืม
fan coil unit เป่าลมเย็นให้กับพื้นที่ที่เราใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
condensing unit เป่าลมร้อนเพื่อระบายความร้อนที่เกิดจากการทำงานเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ
อุปกรณ์ตรงนี้จะมีปัญหา2เรื่องอันแรกเลยคือเรื่องของ ทัศนียภาพ
ค่ะ
แล้วเอาแฟนลองนึกภาพนะเอาแฟนไอตัว condensing unit ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะฮะไปวางไว้หน้าบ้านรับแขกจะดีไหมฮะ
อ้าวเป่าผ้า ผ้ามันจะได้แห้ง
จะดีเหรอฮะผมยังไม่เคยมีใครเห็นเขาก็ทำกันเลยนะฮะ
อ่าเหรอ อ่า
จะเป่าให้ผ้าแห้งเนี่ยไปเดินแขกใครไปใครมาหน้าบ้านเดินมาเจอ condensing unit จ้าเออยู่เลยในกรณีที่เป็นพื้นชั้นล่างเป็นห้องชั้นล่าง
อ่า ค่ะ
หรือบางทีแงะขึ้นไปดูชั้นบน โอ้โห บนระเบียงบ้านสวยงาม แทนที่จะเอาไว้รับแขกจิบกาแฟยามเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเย็นๆ
อืม
กลับกลายเป็น condensing unit วางเรียงกันอยู่เป็นตับเลยทีเดียว
เรียงเป็นตับบ้านใหญ่ไงมีแบบแอร์ติดแอร์สี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เยอะไงหลายตัวประมาณ 10 ตันนะฮะ ตรงนี้นะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางสถาปนิกหรือแม้แต่ตัวช่างที่เขาอาจจะมาติดตั้งเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำท่านผู้ชมได้นะครับ
ค่ะ
ต้องมีการคุยกันนะ ของต่างๆเหล่านี้นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่ามันสามารถออกแบบได้
อ่า
ไม่ใช่ว่าอ้าววางอย่างนี้แล้วกันนะอย่างเงี้ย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 มันไม่ใช่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเราถ้าเราคิดไว้ก่อนมีการเตรียมการล่วงหน้าไว้ก่อนว่า
ค่ะ
เราจะเอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปตั้งไว้ที่ไหนไปหลบไว้ที่ไหนอย่างไร เพราะมันเป็นจุดที่เรียกได้ว่ามันไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะคือมันคงโชว์ไม่ได้คือเขาไม่ได้มีใครออกแบบ
อ่า
condensing unit ให้มัน
สวยงามเป็นกล่องครอบมีต้นไม้เลื้อยอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ใช่อืม
เป็นรูป อะไรแบบ โอ้ไม่ขนาดนั้น เพราะจริง ๆแล้วอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็เอาไปครอบไม่ได้ด้วย เพราะว่าหน้าที่ของมันคือการระบายความร้อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดโล่งให้ได้มากที่สุด
อ่า
แต่เปิดโล่งตรงไหนเราก็ต้องเลือกที่ตั้งของมันให้เหมาะสม
ค่ะ
ในการที่จะไปวางแล้วมันไม่ไปเกะกะนะอาจจะไปอยู่ตามด้านหลังบ้าน
อ่า
หรือไปอยู่บนหลังคาดาดฟ้าอะไรต่างๆ นี้ในกรณีที่บ้านเป็นหลังคาแบบ flat slab ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการวางตำแหน่ง
อืม ค่ะ
condensing unit นะครับควรจะวางห่างจากไอตัว Air หรือตัว fan coil unit เนี่ย ไม่เกิน
อ
15-20 เมตร เพราะนี่เป็นืข้อจำกัดของมัน
ม
คือถ้าเราวางตำแหน่งไอตัวอุปกรณ์
ค่ะ
2 อย่างนี้มันห่างกันตรงนี้ ประสิทธิภาพในการทำความเย็นมันจะลดลง
ค่ะ คือมันส่งผลกระทบต่อในด้านอื่นๆด้วยนะคะนั่นคือในเรื่องของท่อ
ใช่ครับ อืม
น้ำยามันก็จะยาวเกินไปนะมันต้องแบบต่อเดินมาเชื่อมจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ครับ อืมถูกต้อง ต้อง ใช่ครับ ก็มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมของระบบอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะเพราะว่า
อืม ใช่ คอมเพรสเซอร์อาจจะทำงานหนักขึ้น
ไอตัวแอร์ตรงเนี้ยมันทำความเย็นด้วยน้ำยาทำความเย็นที่มันไหลเวียนอยู่ในท่อนั่นเองนะ
ค่ะ อืม
ยิ่งท่อยาวมันก็ต้องใช้เวลาในการ
ค่ะ
หมุนเวียนระบบมากขึ้นนะฮะ
อ่า แต่หนูบอกเลยบ้านหนูไม่มีปัญหานี้นะคะ
แล้วฮะน้อง condensing unit ของบ้านน้องเมียนอยู่ที่ไหนฮะ
ถ้า
หรือไม่มีฮะ หรือไม่ได้ติดแอร์ฮะ
ถ้า เออจะใช้แบบพัดอย่างนี้อยู่เลย
อืม
มันอยู่หลังบ้านหมดเลยค่ะ
โอ้ดีนะฮะ
ใช่แต่มีห้องหนึ่งที่มันอยู่หน้าบ้านแต่คือเหมือนตรงในส่วนหน้าเขาแบบมีเป็นระแนง
ครับ
เหล็กๆเหมือนบางวางบังตาอยู่แล้ว
อืม อย่างภาพตัวอย่างที่เราได้ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะก็จะเห็นได้เลยว่าบ้านหลังตะกี้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มีการยกพื้นขึ้นมานิดนึง
ใช
แล้วเขาก็เอาไอ้พวกอุปกรณ์อะไรนะเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปไว้ข้างใต้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
่ ไว้ข้างใต้ อ่า นี่เลยนะคะ
แล้วก็ช่วย หนีน้ำอะไรได้ด้วยนะฮะแล้วก็ไอ้การยกพื้นบ้านแบบนี้จริงๆก็มีข้อดีนะฮะน้องมีนท่านผู้ชมฮะเพราะว่าคือถ้าเรายกขึ้นมาประมาณหนึ่งพอให้สามารถลอดให้ช่างเข้าไปดูแลต่างๆนี้มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเข้าไปดูแลซ่อมแซม
อ่า ค่ะ อืม
อุปกรณ์ต่างๆที่บางทีเราอาจจะถูกซ่อนไว้
ค่ะ
ในดินได้นะไอ้พวกท่อน้ำท่อประปาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ มาดูอีกหนึ่งปัญหาของเราแล้วกันนะ
ครับ
ทุกบ้านต้องมีอย่างแน่นอนนะคะในปัจจุบันในเรื่องของถังเก็บน้ำนั่นเอง
ถังเก็บน้ำจำเป็นและสวยได้
มันก็คือแบบแท้งน้ำนะที่มีอยู่เก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแท้งเขาก็มีการออกแบบลวดลายที่มันสวยกลมกลืนธรรมชาตินะอาจารย์
เป็นสีเหลืองๆสีแสบๆอะไรประมาณนี้เหรอฮะมันจะไม่โดดเหรอฮะ
โอ้ยสีซอฟต์ๆก็มี
เหรอฮะผมไม่ค่อยเห็นเลยผมเห็นแต่สีแป่นๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ จริงเหรอ
แล้วถ้าสีแป่นๆเหล่านี้มันไปวางอยู่ในสวนเขียวๆนี่บางทีมันก็ดู
อืม ตัดกันไง
โอ้โหถ้าน้องมีนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสวยงามผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่ะ
นะ
ไหนถ้ามันไม่สวยงามยังไงคะอาจารย์
ครับผมคือจริงๆแล้วนะฮะถังน้ำเดี๋ยวนี้ก็มีวัสดุหลายแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นถังไฟเบอร์กลาสถัง PE หรือแม้แต่ถังสแตนเลสเองก็ตามนะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับ
ค่ะ อืม
ความชอบด้วยของท่านผู้ชมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะประเด็นตรงนี้นะครับเรื่องของการตำแหน่งวางถังเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องพิจารณาไว้ตั้งแต่แรกเช่นเดียวกันนะเหมือนการวาง
ค่ะ ค่ะ
condensing unit เหมือนกันน้องมีนเพราะว่ามันวางไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเกิดว่ามันจะไปมีปัญหาไปยกย้ายอะไรไหนลองดูนะไอ้ถังเก็บน้ำที่เราเห็นอยู่นะฮะผมว่าถ้ามันมีน้ำอยู่เนี่ยหนักบางทีหนักเป็นตันๆเลยนะฮะ
อืม โอ้ยยกไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ไหมเราจะไปยกย้ายกันยังไงไหวนะแล้วยิ่งเราติดตั้งไอ้พวกท่อเทออะไรต่างๆนี่เชื่อมต่อเข้ากับห้องน้ำเข้ากับจุดใช้งานต่างๆนี้เนี่ยจะมาลื้อยกย้ายอะไรกันก็วุ่นวายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
ประเด็นคือวางให้เหมาะสม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือต้องมีการเตรียมการรองรับไว้ด้วยเพราะบางทีถังน้ำเนี่ยยิ่งถ้าเป็นถังขนาดใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ
หนักหลายตันเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดเราไปวางไว้บนพื้นแบบที่ไม่ได้มีการเตรียม
อืม
โครงสร้างอะไรรองรับไว้พอเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้พื้นทรุดพื้นแตกอะไรได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขาบอกว่าเวลาวางไปแล้วเนี่ยต้องเหลือพื้นที่เผื่อเข้าไป
บำรุงรักษา
ดูแลมันด้วยนะคะควรจะอยู่รอบถังค่ะประมาณ30-40 เซนติเมตรเลย
นะก็คือมีพื้นที่โดยรอบให้เข้าไปดูแลได้ส่วนบางทีอาจจะต้องมีการให้ช่างขึ้นไปปีนล้างท่ออะไรต่างๆนี้แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะก็สามารถใช้องค์ประกอบทางด้านสถาปัตยกรรมเข้ามาปิดบังอำพรางอยู่ด้วยอาจจะทำเป็นระแนงอาจจะทำเป็นแผงกันแดดอะไรต่างๆนี้นะครับบังตานะให้มันดูสวยงามกันไปนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ อ่า ก็ช่วยได้เนาะ นี่เลยนะคะตัวอย่างถ้าเป็นระแนงแบบนี้นะไอ้ตรงระแนงเงี้ยเราก็สามารถไปแขวนต้นไม้ได้ด้วยเนาะก็เป็น
ถูกต้อง ให้
กำแพงกำแพงหนึ่งสวยไปเลย
ก็เป็น decoration เป็นการตกแต่งกันไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพรางหรือบังตาถังเก็บน้ำอันนี้ก็จะช่วยนะครับในการที่จะบังแดดให้กับถังเก็บน้ำด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีความร้อนด้วยถ้าเกิดว่าเรามาตั้งอยู่ภายนอกผมเนี่ยเจอปัญหาเหล่านี้อยู่เป็นประจำน้องมิน
อ่า ใช่แล้วค่ะ อ่าใช่ ค่ะ อืม
ถังเก็บน้ำที่คอนโดบนดาดฟ้าผมร้อนนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้มีไอตัวเขาไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ในห้องไงคือมันไม่ได้มีตัวแผงอันนี้มากันก็คือวางกันอยู่บนดาดฟ้าเลย
ร้อนไหมคะ ค่ะ อ่า
แล้วเวลาหน้าร้อนนี่โอ้โหเวลากลับไปบ้านนะฮะ
ฉันไม่อยากจะอาบน้ำอุ่นเลย
ฉันไม่อยากจะอาบน้ำอุ่นนะฮะน้ำร้อนมีให้บริการฟรีเลยนะฮะตลอดเวลาเลยทีเดียวตรงนี้
ค่ะ อ่า
ครับผม
ใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะเป็นตัวอย่างที่นำมาให้ได้ดูกันเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับ เบาะสี่จุดตาย
โอ้สี่จุด
โดนไปคนละกี่ดอกฮะ
หนูยังไม่โดนเลยอ่ะ
เอ้ยยังไม่โดนเหรอฮะ
เออ
แต่ถ้าที่คอนโดผมนี่ก็ ที่บ้านผมนี่ก็มีเรื่องสวน
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องถังเก็บน้ำโดนไปสองดอกละ โดนกับตัวเองเลยนะฮะโอ้เก่งมาก
ยังไม่มีเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้คือ
จะรอดไปได้สักกี่ดอก
ไม่ทำอะไรที่บ้านเลยค่ะ <laughs> เลยไม่รู้จะแบบโดนอะไรนะอ่ะวันนี้หมดเวลาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเราก็ยังมีเรื่องราวมาให้ได้ติดตามกันต่อนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
12 จุดตายบ้านในฝันของคุณนั่นเองนะคะวันนี้นี่หลายๆคนโดนไป1
อืม
2 3บางคนโดน4กันแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน
บางคนโดนไปห้าเลยนะฮะ
ใช่ แต่ว่า คือมันจะมีเพิ่มขึ้นมาไงที่โดนไป5เนี่ย เขาบอกเพิ่มกันขึ้นมาอีก แต่ว่าเราบอกไปเนี่ยเรามีวิธีแก้ไขปัญหาให้นะ
ครับ ครับผม
ยังไงก็ลองทำตามดูแล้วกันนะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่กับสวัสดีคุณบ้านทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มทาง Design Channel ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ